หอยของเขาอร่อยจริง หอยกระทะทรัพย์นรสิงห์ป่าโมกอ่างทองนะครับ สวัสดีครับ สันสนคนชอบเที่ยว ภูมิใจนำเสนอ บันทึกการท่องเที่ยว บรรยากาศหน้าร้านหอย กระทะทรัพย์ หอยกระทะทรัพย์นรสิงห์ หมายเลข33นะจากป่าโมก ไปสุพรรณบุรีได้โพเท่า ไปด้านหน้านู่นเลย นะสวยนะบรรยากาศ ดีอ่ะ ลงจากสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามแม่น้ำมา เราก็จะมาถึง หน้าร้านหอยกระทะ ทรัพย์เดี๋ยวเราเข้าไป ลองชิมลองทานกันดูว่ามีความอร่อยมากน้อยแค่ไหนมาเจ้าแรกเลยนะนี่อุตส่าห์เดินทางมาจากกรุงเทพเลย100 กว่ากิโล คิดดูแล้วกัน แม่อยากทานหอยกระทะเขาก็มีขนมไทยอ่ะแม่ จินตนาป่าโมกขนมกล้วยขนมฟักทอง ข้าวเหนียว ปิ้ง ขนมใส่ไส้ขนมตาล มีข้าวต้มมัดมัด20โอ้กล้วยปิ้ง นะฮะ สอดไส้10 บาทฟักทอง10 บาทกล้วย10 บาทขนมตาล10 บาทแต่อย่างละ3ห่อ เนี่ยสนใจเนี่ยข้าวต้มมัดอ่ะ โอ้ต้อง3 มัด20อ่ะไม่แพงเลยอ่ะ ดูนะดูนะ ได้ข้าวต้มมัด แล้วก็ขนมกล้วยแล้วก็ อันนี้ใส่ไส้เนาะ
ใช่ครับผมตัดตรงใช่ครับ
ใส่ไส้นะฮะ อันนี้ก็50 บาท
เออครับผม
50 บาทเนาะ
สามมัด20
ข้าวต้มมัดนี่3 มัด20นะครับ ไม่แพง นะฮะ เป็นของฝากได้เนาะ
ไม่แพงครับขายพออยู่ได้ครับ
ไส้กล้วย
ใช้กล้วยครับผม
ไส้กล้วยมีถั่วไหม
มีถั่วดำครับผม
มีถั่วดำนะครับไส้กล้วยมีถั่วดำนะครับ
ข้างในมีถั่วดำด้วย
โอเคนะครับ
กำลังปิ้งครับผมเดี๋ยวก่อนกลับก็ส่งได้ครับผม
ข้าวเหนียวปิ้งเหรอ
ข้าวเหนียวปิ้งเป็นไส้เผือกครับผม
อ๋อไส้เผือกขนมปิ้งไส้เผือกได้แล้วนะครับขนม
ครับผม
นะทั้งหมดเนี้ย50 บาท ไม่แพงเลยอ่ะดูครับ หอยกระทะทรัพย์นรสิงห์ ป่าโมกอ่างทองวันนี้มาทานหอยกระทะกันไกลมาก นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านหอยกระทะ นะฮะ ป่าโมกอ่างทอง มาเป็นเจ้าแรก นะครับยังไม่มีใครมา มาแล้วได้แล้วหอยกระทะคุณแม่ได้หอยกระทะแล้วคุณแม่ทานหอยกระทะ แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้หอยนะ อันนี้อะไรแม่
ข้าว
คะน้าไอ้ผัดเลยนะ
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบอ้าวนี่ขนม
โอเคไม่
50 บาทนะแต่ยังไม่ได้จ่ายนะเดี๋ยวแม่จ่ายด้วย
ฮะ เท่าไหร่นะ
50 บาทไม่แพง
วางวางไว้วางไว้ตรงนู้น
ไม่แพงเลย ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะทานหอย ร้อนๆ ควันกุ่นๆอร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยมันร้อนใช่ไหม ร้อนด้วยอร่อยด้วยนะครับดู นะฮะ หอยกระทะ นี่กำลังร้อนอยู่เลยอ่ะ น่าทานน่าทาน ข้าวเหรอ มีข้าวด้วย มีหอยด้วย มันต้องมีซอสอ่ะ เนี่ยซอสเนี่ย มันต้องโรยซอสอ่ะ ถึงจะอร่อยเอาซอสลงไปเพื่อให้มันคลายความร้อนลงบ้าง เพราะตอนนี้มันร้อนเหลือเกินจะลองชิม ดูซิน่าทานไหม โอ้โห พูดแล้ว อะไรอ่ะเรียกอะไรนะน้ำลายสอเหรอ น้ำจิ้มหกน้ำจิ้มหก ดูซะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ควันกุ่นอย่างเงี้ยนะ โอ้โห มันอย่างเงี้ยโอ้โห
เหนียวอยู่
ปากห่อปากเหนียวแน่เลยนะเนี่ย
ร้อนร้อน
เราต้องเป่าก่อนนะ จะร้อนนะครับ ต้องเป่านะฮะถ้าไม่เป่านี่มันคงลวกปาก เอาเรื่องเลยนะครับ ลองดูสิ อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย อร่อยโคตรๆอย่าลืม ใครที่ผ่านมาถนนหมายเลข33ป่าโมกสุพรรณ เส้นนี้จะมีหอยกระทะ ทรัพย์นรสิงห์นะอยู่ไม่ไกลจากเชิงสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ป่าโมก นะครับ มาแวะทานหอยกระทะ ที่ร้านนี้ก่อนได้เลย อร่อยอร่อยจริงๆครับอร่อยมากๆเลย
ร้อนร้อน
สุดยอดสุดยอด อร่อยมากอร่อยมากทานจะหมดแล้ว คุณทานตอนร้อนๆคุณแม่บอกว่างั้น นะครับ ชิมแล้วอะไรแล้ว อร่อยมาก การันตี นะครับ สันสนคนชอบเที่ยว นะครับการันตีหอยกระทะ ที่ป่าโมก นะฮะหอยกระทะทรัพย์นรสิงห์ อร่อยมากครับ
ได้เอาต่อ
อร่อย ใช้ได้เลยนะครับ แป้งไม่เยอะ มีเนื้อไข่ มีหอยก็โอเคตัวไม่ต้องใหญ่อะตัวไซส์เนี้ยกำลังดีชอบนะครับ แต่รสชาตินี่ใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมแป้งก็ไม่เยอะ ใช้ได้ เนื้อไข่ ลิ้นไข่ หอยก็ หอยตัวไม่ต้องใหญ่ ไซส์นี้ดี นะ กำลังน่าทานเลย นะฮะ อร่อยมากจริง ควันกลุ่มตลอดเวลา นะร้อน
อืม
นะ
ได้
เป็นไงข้าวผัดคะน้าโอเคไหม
อืม
อร่อยนะใช้ได้ใช่ไหม
ได้
ก็บอกเลย อร่อยจริงๆอร่อยมาก
ไม่ห่วงน้ำจิ้มนะ
นะครับ รสชาติเขาจัดจ้านมากเลย ซอสเขาจัดจ้านดี
ไม่ห่วงรสชาติ อร่อยมาก
อร่อย อร่อยมาก
อร่อย ต้องกินร้อนๆต้องกินตอนร้อน
ร้อนๆเลย กำลังดีเลย เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมาคนแรกเลยตอนนี้ลูกค้าเขาเริ่มเยอะแล้ว
ๆมาแล้วลูกค้าเริ่มมา
ดูที่เต็มร้านแล้วข้างนอกนี่จองหมดแล้ว3-4 โต๊ะเนี่ย แล้วข้างในนี่ นะครับ อร่อย การันตีได้ อร่อยจริง
น้ำหมูกรอบอย่างเดียว
โอเค
120 130 บาท
130
อันนั้นขนม50 บาทนะ
เอาเดี๋ยวไปจ่ายนู้นเดี๋ยวไปจ่าย
ขนมนี่ จ่ายไปยัง
อย่างเดี๋ยวไปจ่ายหรือจะคิดรวม
อย่างเนี้ย อ่ะ กินรวม
เดี๋ยวไปจ่ายนู่นเลยก็ได้
โอเค
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้120 130
ทั้งหมดนะ
ครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ ครับครับหนูไม่เกี่ยว อ๋อ
130
เดี๋ยวโทษที ขอรบกวนถามข้อมูลนิดหนึ่ง ร้านนี้เปิดมานานแล้วยัง
เป็น10 ปีแล้วครับ
เป็น10แล้ว
ครับ
<coughs> มีวันหยุดไหม
ก็ตอนนี้มีวันหยุดแล้วครับวันอาทิตย์วันเดียว
วันอาทิตย์วันเดียวนอกนั้นเปิดตลอด
ครับ
เริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมง
8:30
8:30อ๋อนะครับนะฮะพอได้ข้อมูลแล้วนะครับอร่อยมากนะครับร้านนี้
นี่เลยนะอร่อย
เปิด
อร่อย
ดัง
ต้องทานร้อน
อร่อย
ดังมา10 กว่าปีแล้ว15 16 ปีแล้ว
โอ้เกือบ20 ปีแล้ว
ครับ
โอ้เปิดมานาน นะครับตรงนี้นะฮะอร่อยนะการันตีเลยนะครับเปิด หยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์
แล้วก็
เปิด 8:30ไป นะฮะเราไม่รู้ปิดร้านกี่โมงลืมถาม โอ้ ลืมถามเดี๋ยวเอาไปจ่าย ค่าขนม50 บาท ในร้าน นะครับ ร้านเขา ลูกค้าเยอะเลยนะเมื่อกี้มายังไม่มีคนเลย มีของเราเจ้าแรกเดี๋ยวไปจ่ายค่าขนม เดี๋ยวนะขายดีนะ โอ้ดีนะแล้วปิดกี่โมงอ่ะ
3 โมงครับ
อ๋อบ่าย 3
ครับผม
ถ้าหลังนั้นแล้วก็ใครมาก็ไม่ได้ทานแล้วนะ
ครับผม
ปิดแล้วแล้วก็เปิด 8:30เนอะ
ครับผม
โดยประมาณนั้น ส่วนใหญ่หลักๆก็คือหอยกระทะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
หอยกระทะผัดไทยครับ
น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยฝีมือใครอ่ะ
ก็สั่งเขามาครับ
เหรอ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยอร่อยมากท่านที่สนใจหอยกระทะก็ขอเชิญนะ มาทานได้ นะครับป่าโมกอ่างทองนี่ก็บริเวณ ร้าน ของ หอยกระทะทรัพย์ นรสิงห์ นะฮะนี่อะไรทอดๆอยู่นะครับนี่ก็จะเป็น กล้วยมันเผือกกล้วยตาก ต้นตำรับเจ้าแรงอ่างทองอะไรแล้วโอ้ยกล้วยอันนี้ก็ทอดเสร็จแล้วสวยจังเลย โอ้ดีมากเลย ดูนะน่าสนใจ กล้วยขายไงครับ
กล้วยชุดละ30รวมได้ทุกอย่างเลย
อ๋อเอากล้วยอย่างเดียว
จ้า
นะ30โอ้น่ะกำลังทอดเลย หลากหลาย โอเคเขาบอกว่า ถึงแล้วกล้วยทอดสุโขทัยเห็นไหมฮะกล้วยทอดสุโขทัย อยู่ติดกับหอยกระทะทรัพย์นรสิงห์เห็นไหมฮะ อยู่ด้วยกันนี่หอยกระทะ แล้วนี่ก็ กล้วยทอดสุโขทัย โอเคครับ เดี๋ยว ถามหน่อย ก็อยู่อ่างทองทำไมใช้กล้วยทอดสุโขทัย
อ๋อสูตรแป้งเขาค่ะ
อ๋อ
คนนะคนที่นี่ค่ะแต่สูตรแป้งเขาสุโขทัย
อ๋อเหรอใช้สูตรของสุโขทัย
จ้า ใช่เป็นสูตรแป้งของเขาจ้า คือแป้งเขา
เหรอ
จ้า
ทำเองไม่ได้
ไม่ได้ทำไม่เป็น
อ๋อ
เราไม่อร่อยเท่าเขา
เป็นแป้งสำเร็จหรือว่าเราต้องมา
ใช่แป้งสำเร็จมาใส่น้ำเอาเฉยๆจ้า
อ๋อ อ๋อ อ๋อมิน่าเลยต้องใช้ชื่อ
ใช่กล้วยทอดสุโขทัยจ้ะ
ด้วย อ๋อมันน่าจะมีชื่ออยู่อะนะ
จ้า มันไม่มี
อ๋อ
<laughs> เมื่อก่อนเคยปั๊มเดี๋ยวนี้มันปั๊มไม่ทัน
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ปั๊มตาติด
โอ้แล้ว
จ้า
ถึงขายถึงกี่ถึงตอนไหน
อ๋อบ่าย 2ก็เลิกแล้วค่ะ
อ๋อหมดแล้วบ่าย 2ก็หมดแล้ววันหนึ่งขายทุกวันหรือว่าเฉพาะ
จ้าหมด จ้าจ้า ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มี
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ ครับ นี่นะฮะกล้วย ทอดสุโขทัยนะครับ รู้แล้วว่าทำไมต้องใช้ชื่อนี้ทั้งที่อยู่อ่างทอง
จ้า
<laughs> นะครับนี่นะฮะกล้วยทอดสุโขทัย นะครับ
รับอะไรคะ
ต้นตำรับเจ้าแรก
จ้า
ในอ่างทอง
จ้า
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปทานนะฮะอันนี้นะกล้วยนะครับ
ไม่เอากล้วยตากอย่างเดียว
สวยมากเลย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณมากครับ